มาดูกันค่ะว่าองค์การอนามัยโลกแนะนำว่าอะไรควรกินหรืออะไรไม่ควรกินในระหว่างที่โควิดระบาด วันนี้ค่ะหมอจะมาเจาะลึกนะคะหน้าเว็บไซต์ขององค์การอนามัยโลกนะคะ ได้แนะนำมาอย่างละเอียดเลยค่ะว่าอะไรที่จะควรกินหรืออะไรที่จะควรงดนะคะ ในช่วงที่โควิดระบาดค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่ผักผลไม้ก่อนนะคะ อันดับแรกเลยคือผลไม้เขาบอกว่าให้กินที่ประมาณ 4 เสิร์ฟ 1 เสิร์ฟเท่ากับ 80 กรัมหมอก็เลยดูมาค่ะว่าผลไม้ที่เราควรกินนะคะ อย่างเช่นแอปเปิลเนี่ยค่ะ วันหนึ่งก็คือควรที่จะต้องกิน 4 ลูกนะคะ ส่วนผักค่ะ ผักเนี่ยเหมือนยี่ห้อที่หมอซื้อมาเนี่ย1ถุงคือ 150 กรัมนะคะ แต่เขาบอกว่าให้กินอยู่ 5 เสิร์ฟ 5 เสิร์ฟก็คือประมาณนี้นะคะ ถ้าถุงหนึ่งนี่150 กรัมคือประมาณ 500 กรัมนะคะ ก็คือจะต้องกิน 2 ถุงครึ่งเลยนะคะ เหมือนตัวนี้เหมือนกัน อันนี้คือผักฮ่องเต้ออร์แกนิกก็ต้องกินประมาณ 2 ถุงครึ่งเหมือนกันค่ะ ก็คือต้องกินเยอะเหมือนกันนะคะ เขาองค์การอนามัยโลกถึงจะบอกว่าเราถึงจะมีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ต้านเชื้อโรคได้ค่ะ ส่วนในกรณีบางคนที่อยากจะกินอาหารขบเคี้ยวค่ะ ขนมต่างๆเนี่ย พวกที่ไม่ว่าจะเป็นมันทอดนะคะ มันฝรั่งทอดอะไรก็ตามที่มีเกลือ มีผ่านการทอด มีการใช้น้ำมันเนี่ย แนะนำว่าให้งดเลยนะคะ แต่เราสามารถกินพวกผักอบกรอบนะคะ แต่ผักที่อบกรอบหรือว่าผลไม้อบกรอบในตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลกระเจี๊ยบต่างๆ หรือหมอเห็นมันอบกรอบ แต่ว่าเราต้องพลิกดูข้างหลังด้วยนะคะว่าอบกรอบโดยใช้ความร้อนผ่านความร้อนเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่อบกรอบหรือทอดโดยใช้น้ำมันค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราปรุงผักล่ะคะ ถ้าปรุงผักเนี่ยเขาก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะ overcook หมายความว่าไม่ควรที่จะใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ควรใช้ไฟปานกลางนะคะ ให้ผักนั้นพอสุกนะคะ ไม่งั้นมันจะสูญเสียวิตามินและแร่ธาตุในผักไปค่ะ โอเค เรามาดูข้อต่อไปกันค่ะ น้ำค่ะมีความสำคัญกับร่างกายเรามากเลย เพราะมันเป็นตัวนำพาสารอาหารไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของเรา รวมถึงเป็นตัวที่จะช่วยขับของเสียออกจากร่างกายด้วยนะคะ ดังนั้นองค์การอนามัยโลกแนะนำว่าการดื่มน้ำประมาณ 8-10 แก้วเพียงพอค่ะ ส่วนนอกนั้นอาจจะเพิ่มเติมนะคะ อาจจะไม่ต้องดื่มน้ำเปล่า 8-10 เราอาจจะแบ่งเป็นพวกน้ำผักน้ำผลไม้หรือแม้แต่การบีบมะนาวลงไปในน้ำอุ่นแล้วจิบตลอดทั้งวันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่อยู่ในที่นี้เขาไม่ได้บอกว่าจะต้องดื่มยังไง หมอก็เลยสอดแทรกความรู้จากดร.ทอมบูนะคะ ซึ่งท่านแนะนำว่าการดื่มน้ำที่ดีที่สุดกับสุขภาพคือ จะต้องจิบน้ำบ่อยๆค่ะ ไม่ควรที่จะแบบ ไม่กินเลยอย่างเช่น 2-3 ชั่วโมงแล้วมากินทีเดียวเป็นแก้วๆนะคะการจิบน้ำบ่อยๆต่อเนื่องทุกครึ่งชั่วโมงทุกครึ่งชั่วโมงจะทำให้ร่างกายได้น้ำเพียงพอโดยที่ไม่เป็นภาระต่อไตในการขับน้ำส่วนเกินค่ะมาดูข้อที่3กันค่ะ3ค่ะควรที่จะต้องกินอาหารที่เป็นกลุ่มไขมันหรือน้ำมันในปริมาณที่เพียงพอนะคะแต่ในที่นี้ค่ะเขาย้ำชัดเจนเลยว่าห้ามกินไขมันชนิดที่อิ่มตัวค่ะแนะนำไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัวไขมันที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงมากๆเลยนะคะคือไขมันที่ผ่านขบวนการต่างๆเช่นการทอดไม่ว่าจะเป็นการทอดต่างๆเฟรนช์ฟรายอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาหารที่เป็นพวกฟาสต์ฟู้ดหรือว่าขนมขบเคี้ยวที่เป็นมันฝรั่งต่างๆที่ใช้ขบวนการน้ำมันทอดนะคะหรือแม้แต่อาหารแช่แข็งที่เป็นพวกพิซซ่าพายรวมถึงคุกกี้ซึ่งหมอก็ชอบมากซึ่งช่วงนี้เราจะต้องเลี่ยงก่อนนะคะแล้วที่สำคัญค่ะเพื่อนๆอย่าลืมพลิกดูข้างหลังนะคะเวลาเราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะมันจะต้องไม่มีพวกไขมันทรานส์ต่างๆนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้เราหลีกเลี่ยงจากไขมันอิ่มตัวแล้วดังนั้นเราควรจะต้องกินทดแทนเป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัวค่ะไขมันที่ไม่อิ่มตัวคือไขมันดีที่เราสามารถทานได้นะคะซึ่งมันก็จะอยู่ในพวกปลาต่างๆที่เราคุ้นเคยค่ะอย่างเช่นแซลมอนนี่ดีน้ำมันจากอะโวคาโดค่ะหรือน้ำมันจากเมล็ดงาค่ะที่เราคุ้นเคยรวมถึงถั่วต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์พิตาชิโอหรือว่าพวกแมคคาเดเมียนะคะรวมถึงน้ำมันมะกอก olive oil อย่างเงี้ยค่ะก็ทานได้หรือน้ำมันแคนูล่านะคะต่างๆพวกนี้คือเป็นไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัวที่สามารถทานได้ค่ะ รวมถึงเนื้อสัตว์ค่ะในข้อนี้เขาบอกว่าเนื้อสัตว์ที่ควรจะทานจริงๆเลยคือเป็นเนื้อขาวค่ะอย่างเช่นจากสัตว์ปีกจากไก่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ทานได้หรือจากปลาค่ะแต่เราไม่ควรที่จะทานเนื้อที่เป็นเนื้อจากเนื้อแดงเยอะนะคะก็คือพวกเนื้อจากเนื้อวัวต่างๆเนี่ยค่ะเพราะพวกนี้คือมักจะมีไขมันที่เป็นไขมันที่มันสามารถอุดตันในระบบหลอดเลือดเราได้รวมถึงพวกเนื้อที่ผ่านกระบวนการต่างๆนะคะอย่างเช่นไส้กรอกเนี่ยค่ะเพราะว่ามันจะเต็มไปด้วยพวก โซเดียมต่างๆนะคะเกลือต่างๆก็จะทำให้ช่วงนี้ภูมิคุ้มกันเราไม่ดีนะคะถ้าเราทานเยอะค่ะข้อ4ค่ะเป็นข้อที่เราจะต้องกินให้น้อยนะคะสืบเนื่องจากข้อเดิมเลยค่ะก็คือเกลือและน้ำตาลค่ะเกลือและน้ำตาลเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงยังไงได้บ้างซึ่งเขาบอกว่าเราควรจะกินวันหนึ่งค่ะไม่เกิน5กรัม5กรัมนี้เท่ากับเท่าไหร่1ช้อนชาเท่านั้นนะคะน้อยมากๆเลยค่ะคือองค์การอนามัยโลกแนะนำว่าเราไม่ควรกินเกลือและน้ำตาลเกิน1ช้อนชานะคะเพื่อนๆดังนั้นอาหารที่เราควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะการปรุงต่างๆค่ะเราไม่ควรที่จะใส่ซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาเยอะเกินไปนะคะ รวมถึง โดยเฉพาะใน soft drink คือพวกน้ำต่างๆที่เราดื่มเนี่ยค่ะ แน่นอนพอเราพลิกดูข้างหลังนะคะ มันอาจจะไม่ได้เขียนว่าแบบมี sugar หรือว่ามีกลูโคสซูโคสอะไรแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่เพื่อนๆอย่าลืมดูนะคะ มันจะเขียนว่า fructose corn syrup ค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นน้ำตาลไซรัปที่เกิดจากข้าวโพดนะคะ อันนี้ควรหลีกเลี่ยงนะคะ เกิดให้มันจะเกิดการอักเสบในร่างกายเยอะมากเลยค่ะท้ายนะคะ ห้ามออกไปกินข้าวนอกบ้านค่ะ แต่ว่าในประเทศไทยเราไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่ารัฐบาลเราห้ามอยู่แล้วนะคะ ว่าห้ามทานอาหารที่ออกไปกินข้าวที่ร้านอาหารนะคะ เพราะว่าอยู่ในนี้เขาก็จะเขียนว่าเพราะว่าการที่เราออกไปในบริเวณที่มีคนเยอะค่ะ อาจจะมีคนไอจามอย่างเงี้ยบางทีถ้าเรายืนภายในระยะ 1 เมตร โดยที่เขาไม่ปิดแมสอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้เรามีโอกาสติดเชื้อโควิดได้ แต่โชคดีที่ประเทศไทยค่ะ คนส่วนใหญ่มีวินัยปิดแมสปิดหน้ากากของตัวเองอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ออกไปทานอาหารอยู่ที่ระโหฐานนะคะ ดังนั้นการทานข้าวในบ้านก็จะปลอดภัยกว่าค่ะ ตัวนี้เป็นการดูแลคร่าวๆที่องค์การอนามัยโลกแนะนำนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงค่ะ เพราะว่าการที่แค่เชื้อโควิดนะคะ มันมาสัมผัสจมูกเรา แต่ถ้าเรามีเซลล์ที่แข็งแรงพลาสมาเซลล์เราก็สามารถที่จะออกมาฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ โดยที่เชื้อโรคมันจะไม่ติดเข้าไปในร่างกายเราค่ะ โอเคค่ะ ขณะนี้หมอก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะ ล้างมือให้สะอาดปิดแมสและที่สำคัญที่สุดค่ะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรงที่สุดนะคะ สามารถพบความรู้ดีๆแบบนี้ได้ที่ช่อง Dr.Walai-orn Lee ค่ะ